เอาล่ะสำหรับใครก็ตามที่ติดตามเรามาตลอดนะ เราก็จะบอกว่า ตอนนี้เป็นกันแดดที่หนึ่งในดวงใจ ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็จะทำคลิปนี้ <laughs> ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่จริงสั่งมาแต่ก็ บางอันก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า คงคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้เห็นได้ใช้กันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือกันแดดจาก Banana Boat นะจ๊ะ เป็นกันแดดที่ สำหรับคนที่แพ้ง่ายหรือคนที่ ต้องการความกันแดดอะเกลี่ยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย คือ Banana Boat คือตอบโจทย์มาก เพราะว่าทุกครั้งที่เราเกลี่ยไปปุ๊บเนื้อจะเป็นน้ำทันทีนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ สภาพผิวหน้าแบบไหนเราก็สามารถใช้ได้ ก็เป็น อันนี้น่าจะหลอดหลายหลายหลอดแล้วว่าหลอดที่4ที่5แล้วมั้ง เท่าที่นับนะ น่าจะเท่าที่นับได้อะมี 4-5 แล้วได้อยู่นะฮะ แล้วหลอดนึงใช้ได้นานมากๆ มันให้ปริมาณเยอะแล้วก็คุ้มสุดๆเลยทุกคน